ตอนนี้ไปก็จะมาคุยกันเรื่องการกระเปรดสำหรับเรื่องการกระเปรดที่เนื้ความมีว่าในสมัยพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายัางทรงชีวิตอยู่เวลานั้นอากาสาวขมมกขององค์สมเด็จพระรมครูเพือพระมุคลากับพระลักษณะ จำบรรสาอยู่มันย่อยเขาขึ้นจะโกดขั้นมาถึงเวลาเช้าั้างสอง 2, ท่านลงจะเขาขึ้นจะโกดเพจะบินบาบาตก็พอดีพระโมคคัลลาเห็นกาก,ากระเพลดพอดีจึงสองจึงทำการย,ยิ้มขึ้นหเฉยยิ้มโดยไม่มีเหตุผลพระลักษณะ ไม่เห็นท่านโมกขลายิ้มก็ถามว่าท่านโมกขลายิ้มเพราะอะไรท่านโมกขลาก็บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเอาเรื่องนี้ไปถามเราที่ธนักองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าตอนสายๆหลังจากบิณฑบาตแล้วฉนันข้าวแล้วเราก็จะไปฟังเทศพระพุทธเจ้าที่มาหาวิหาร ในต,ตอนนั้นท่านถามเราที่นั่นก็แล้วกันพระลักษณะก็จไว้ถ้าต่างองค์ต่างก็ไปบินบบาดเมื่อกลับมาฉันเสร็จทั้งสององค์ก็ไปไปมหาวิหารเวลานั้นพระองค์สมเด็จพระวิชิตมารคือพระพุทธเจ้าทรงเทศจบพระลักษณะก็ทวงพระโมคคัลลาพระธนโมคคัลลานะ เมื่อตอนเช้านี้ท่านเดินมายิ้มยิ้มยิ้มทั้งที่ไม่มีเหตุไม่มีผลเมื่อผมถามท่านท่านบอกว่าให้ใายถามต่อหน้าพระพุทธเจ้าเวลานี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศจบแล้วผมขอถามท่านว่าท่านยิ้มเพราะอะไรพระพุทธลาก็บอกว่าท่าน,นักขณะ ตอนที่ผมยิ้มนั้นผมเห็นเปรตตัวหนึ่งมีรูปร่างเหมือนกามีปีกมีหางมีขนแกหน้าเป็นคนล,ลอยมานาอากาศมีไฟลุกท่วมตัวมีดาบฟันถ้าหอกแทงไม่ขาดสายเเ <c oughs> หมน้าการแปลกอย่างนั้นยึงมีการยิ้มเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงฟัง ก็สงสัดว่าพิกเวดูก่อนพิสุท์ทั้งหลายเปรตตัวนี้ก็ดีคือการกับเปรตและอีเปรตก็ตามตถาคตได้พบแล้วเมื่อสมัยที่นั่งยอู่ต้องใต้โพนโพแต่ว่าตถาคตไม่มีพยานที่ไม่กล้าจะพูดกับใครเวลานี้ตถาคตมีพยานแล้วคือพระมหันลา กคะได้เห็นเปรตตัวนี้พระเขาเคยขอเล่าความเป็นมาของเปรตเป็นบุพกรรมของเปรตและพระพุจะจทธเจ้าทรงตัดว่าปพิกเวดูก่อนพิสุทงังหลายในสมัยเมื่อก,ก่อนที่เปรตที่จะมาเกิดเป็นเปรตเปรตนี่เกิดเป็นกาเป็นนกกาจับอยู่บนหลังคาสลา,าในวันนั้นเป็นวันพระ เวลาที่ชาบ้านเขาไปทำบุญเมื่อกาเห็นกับข้าวไปที่ชอบใจปลาเป็นชิ้นใหญ่วางอยู่ในกระจาดคือในกระจาดที่เขาจะทำไปทำบุญก็บินโฉบมาคาบออปลาไปกินเพียงเท่านี้กฎ้งกรรมเพียงเท่านี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สัตว์คือกามาเกิดเป็นเปรต ทั้งทั้งนี้วก็เพราะว่าของนั่นเขาจะนําไปถวายพระแต่แล้วพระพุะทธเจ้าก็ทรงตัสว่าของนั้นจะถือว่าเป็นของสงก็ยังไม่ใช่ทั้งนี้เพราะว่าเจ้าของยังไม่ได้ประเคนสงยังไม่เป็นของสงแต่ว่าจะถือว่าเป็นของเจ้าของก็ไม่ใช่เพราะเจ้าขาตัดสินใจแล้ว ของทั้งหมดนี้เราจะนำมาถวายพระกรวมความวาเป็นของกลางเป็นของไม่ใหไม่ใช่ของเจ้าของด้วย่ีก็ไม่ใช่ของสงด้วยแต่เป็นของที้เขาตั้งใจไปทําบุญไปถวายทานพระกรรมเพียงเล็กน้อยเท่านี้ดูก่อนพิสุทธิ์ทางลายเป็นเหตุเป็นปัจจัยเ,เปรตตระการตัวนั้นตายจากความเป็นกามาเกิดเป็นเปรต นี่ถ้าบาังเอิญเขาประเคนสองแล้วนะกาตัวนั้นต้องลอเวจีมาหานรกที่เป็นการบังเอิญเขาไม่ยังยังไม่ได้ประเคนสองยังไม่เป็นของสงด้วยแล้วไม่เป็นของเขาจะเป็นของกลางกลางระว่านจะทําบุญแต่ตัวนี้ถาวายทุกโอทนามานานเพราะว่าถึงมีไฟไหม้ตัวลลกตลอดเวลา และการที่สองดาบหลายเล่มฟันตลอดเวลาเหมือนกันประการที่สามหอกหลายเล่มแทงตลอดเวลาเหมือนกันแล้วก็ลอยไปดาอากาศนี่หละบรรดาญาโยโพธิสัตว์ขึ้นที่ว่ากดคงต่าเพียงเล็กๆนน้อยที่จะไม่ให้ผลและไม่มีมันให้ผลแต่คนเราไม่รู้ผลใช้ของบรรดาญาโยมพธศาสนิกชนผู้รับฟังผู้อ่าน จนรมัดระวังไว้เรื่องนี้เป็นของใหญ่อาตมาเคยเห็นทาย,ยกคนหนึ่งแต่เขาที่ปวดย่ามาว่าทาย,ยกทุกคนเป็นเหมือนกันนะเอาเฉพาะรายที่เขาทำความชั่วมีวัดวัดถึงอาตมาเคยไปพักช่วคราภว,วันนั้นเป็นวันตรุษจีนพระทั้งหมดลงเสานากำลังสวดรของเอ,อิญอาตมาติดนิมนเทศ จะต้องไปเทศที่อื่นก็เลยไ่ที่ลงสลากับเขาลงเรจ้างพอลงเรจ้างก็เห็นทายกในวัดนั้นหลังโกงๆชิวแบกเอาข้าวหนึ่งระมังใหญ่ระวังลูกโตมากลงเรือแล้วก็แบกขนมเข่งบ้างของที่เขาถวายต่ดจีนบ้างเถอยกับพระลงเรือทั้งๆนี้เพราะว่าพระยังสวดไม่จบ เขายังไม่ถวายพระขอส่วนนี้ทั้งหมดเป็นของมากเหลือจากพระคำามาเหลือก็หมายความถ้าถวายพระก่อนเลยถ้ายังเหลือยังก็บรลอีกมากมายใจก,ก็นําเรือของแกข้ามฟากไปเอาไปบ้านถา้าถามว่า,าไปไหวเพลนนี่ก็ตอบว่าไม่ใช่ทั้งนี้ก็เพราะว่าแกนําไปบ้านของแก ถ้าจะจะไว้ถวายเพลงพระก็ต้องอยู่ที่วัดเป็นว่าขอท่านหลายเหล่านั้นเจ้าของเขาตั้งใจถวายพระแล้วใส่บาตรแล้วแล้วก็กำลังจะนำไปถวายพระทายกก็นำไปบ้านก่อนท่านดาท่านนางหลายถ้าเป็นกรรมอย่างนี้ท่านจะตัดสินใจยังไง จะถือว่าถทายกมีบาปเมื่อขั้นกากระเพิดไหมก็ต้องตอบว่ามีบาปมากกว่าทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าอย่างกากระเพดเนี่ยของของเขายังนํามาไม่ถึงวัดพราเข้าเขตวัดยังไม่ขึ้นสลากาก็ไปคาบเอา,เอา,เอา,เอาปลาของเขามาเต็มปากแล้วก็มาเก็บไว้ แล้วของที่ทายกหลังโกงคนนี้ําไปนั่นเขาใส่บาตรเขาถือว่าเขาถวายพระแล้วถึงแม้ว่าพระจะยังไม่รับโอเคนก็ถือต้องถือว่าเป็นของสงฆ์เพราะบาตรเป็นพระชนะรับแทนพระพระจะมือไปรับกับข้าวหรือกับรับแกงไม่ได้เวลานั่งกันบังสวดเขาถือว่าบาตรเป็นของพระเขาได้ให้พระแล้ว เชนทายกคนนี้ถ้าตายจากความเป็นคนก็ต้องไปเ,เวจีมาหานรกก่อนหลังจากนั้นจึงมาเป็นเปนตรตอันนี้ละบรรดาญ,ญาโยมพุทธริษัททั้งหลายที่ท่านผู้ฟังจงระมัดระวังเรื่องนี้ไว้ให้มากว่าการทำความชั่วบางอย่างเราคิดว่ามันไม่ชั่วแต่มันชั่วให้โทษของความชั่วคือลงอบายภูมิ ถ้าโทษของความดีกฎของความดีก็อย่างน้อยก็ไปสวรรค์เป็นต้นนี่มันดาานพุทธศาสนิกชนก็อยากจะพูดต่อไปอีกสักนิดหนึ่งนอกจากว่าจะก,กินของที่เขายังไม่ได้ประเคีพระแต่ว่าบาตรและภาชนะเป็นผู้รับแทนพระอย่างนี้ต้องถือว่าเขาให้แล้วให้ก่สงแล้ว ถ้าคนธรรมดาดีๆไม่มีใครกล้าไปหยิบของในบาทประกินในธนบัตของพร,ระบากินถือว่าเป็นการถวายพระแล้วถ้าถามว่ายังไม่ได้ประเคนจะบาปหรือก็ต้องตอบว่าเหมือนกับการประเคนเพราะนั้นถือว่าเป็นการที่เขาให้แล้วถ้าถือว่าเป็นการยังไม่ประเคนไม่ได้ก็อยากจะพูดต่ออีกสักหน่อยหนึ่ง ของที่น่ากลัวก็คือว่าบรรดาญาโยมพุทตบริษัทส่วนใหญ่ที่รักษาโบสถศศินนั่นหมายความว่าหลังจากฟังพระสวดแล้วพระฉันแล้วพระยะถาสัพพีเสร็จญาโยมก็ยังไม่กลับยังอยู่วัดต่อไปบางท่านก็กลับบ้านบางคนก็ท่านก็บกับ่กลับ ตอนนี้ต่เมื่อไม่กลับก็มีบางท่านทำโถกนั่นคืออาหารที่เหลือจากพระที่พระไม่ต้องการแล้วพระฉันเสร็จขอพระาบาริโภคอย่างนี้ไม่มีโทษแต่ว่าอย่าต้องขอจะพาะขอที่พระไม่ต้องการจริงๆนะอย่าไปขอเอาของพระของของพระที่ ถ้าท่้นอย่างเสียดายอยู่ตะเริงใจโยมแกงดีๆต้มดีๆขนมดีๆพระยังติดใจที่จะเปงฉันถ้าญาติยาโยมเป็นทายกทายกส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้บัญชาบวชขรับบรชาพระถ้าที่เคยเห็นมาบันนอกนะทายกมักจะมีอำนาจเหนือพระอยู่เสมอที่ว่าพระเป็นลกูกศิษย์ ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าญาติโยมหรือทายกไปขอพระก็เกรงใจทั้งทั้งที่เสียดายอยู่ก็จําเป็นต้องให้อย่างนี้ต้องถือว่าเป็นบาปเป็นการบังคับพระจะต้องกินเฉพาะของที่พระไม่ต้องการจริงๆคือว่าของที่ท่านไม่ต้องการท่านบอกโยมของนี่เหลือแล้วถ้าญาติโยมจะตามไปอัิานก็ได้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้บรรดาท่านุทธบริษัททุกท่านจะไม่มีอะไรเป็นโทษท่นนี้ก็มาห่วงอีกนิดหนึ่งเคยมีพระพูนน้อยมาเล่าให้ฟังว่ากับข้าวดีๆเขานี่มีรสอร่อยเขานี่พระชอบ เวลาท,ทวาเราถวายทานเสร็จก่อนถวายทานนะเขาของถวายพระกับข้าวดีๆของมีรสอร่อย <c oughs> แกงดีๆถ้ายกมักจะนำไปถวายพระพุทธรูปเป็นการถวายข้าวพระพุทธรูปอันนี้ก็ไม่ใช่ของแปลกถ้าไม่แปลกอยู่นิดหนึ่ง ah, คือว่าการถวายพระพุทธรูปพระพุทธรูปทำไมฉัน เป็นแต่เพียงการบูชาตอนนี้ในเมื่อเขาไปวางไว้ที่หน้าพระพุทธรูปแล้วต่อไปทายกก็นำํำถวายทานทานทั้งหมดถวายเป็นสังฆทานมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเป็นประมุกตรงนี้มีความสำคัญการถวายสังฆทานนั้นแตถว่าจะถือว่าจะกล่าวถึงพระเจ้าหรือไม่กล่าวก็ตามแต่ว่าถือว่ามีพระเจ้าเป็นประมุก นี่ของทั้งหมดที่ตั้งอยู่หน้าพระสงฆ์ก็ดีตั้งอยู่หน้าพระพุทธรูปก็ดีก็ถือว่าเป็นของที่าถวยส่งคาถวยสังฆทานแต่ว่าพอพระฉันเสร็จกลับปฏิวุติราโกทายกลาจากพระพุทธรูปออกมากิน อันนี้เป็นโทษมากบรรดาเสดพระตศวสัต์ทั้งนี้พ่อไดเพราะว่าขานั้นเขาถวายสังฆทานพระสงฆ์ยังไม่ได้ฉันถ้าจะแก้บอกาพระตรูปฉันแล้วพระทูปไม่ได้ฉันเป็นการวางไว้เฉยๆถ้าถือว่าเป็นการบูชาก็เป็นการบูชาได้แต่สิทธิทั้งหมดยังเป็นของสงฆ์ถ้าขอเป็นสังฆทาน ทางที่ดีแล้วของที่เก็บวัถถอยพระรูปควรจะเก็บไว้ใพระฉันเพลนพระฉันในตอนเพลนอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่ทายกยกเอามากินถ้าทายกยกเอามากินก็ถือว่ากินของสองการกินของสงนิบรรดาเต็มพทธบระษัทที่ไปก็คืออเวจีมหานรก ทั้งนี้พออะไรพ่อขอส่งไปแตะนิดเดียวไม่ได้มาเอาเวจี v G ah v G ah uk, มหมานรกเอาเวจีมหานรกในสภาพเป็นยังไงตามพระบาลีท่านบอกไปอัจจรังคำว่าอาัจจรังคือไม่มีการหวั่นไหวหมายความว่าขยับตัวไม่ได้มันเป็นซองสี่เหลี่ยมถ้าไปไฟข้างหน้าไฟข้างหลังไฟข้างข้างข้างหน้าข้างหลังพุ่งมาทั้งสี่ทิศ ถ้าไฟข้างล่างก็พุ่งขึ้นมาไฟข้างบนก็พุ่งลงมาไฟทั้งสี่ได้ก็พุ่งเข้ามาไฟนั้นไม่มีเปลวเป็นไฟละเอียดสังเกตดูเตาสูกเมื่อไฟแดงมากๆจะไม่มีเปลวเกือบจะไม่เห็นแสงเกือบจะไม่มองเห็นแสงเอตตาได้มีความร้อนสูงข้อน,นี้ฉันในไฟในเวทีหมนานรกก็เช่นเดียวกัน เป็นไฟที่ร้ายเปลียวเกือบจะไม่มีแสงไ็นไฟละเอียดมากมีความร้อนจัดพอหอกทั้งหลายเล่มหอกจากข้างบนที่ติดผนังข้างบนจิ้มลงมาทะลุตั้งแต่ที่สะถึงก้นลงไปยันที่พื้นหอกข้างซ้ายแทงเข้ามาทะลุไปหาขวาฝาเขาดาท่านฝาหอกข้างฝาแทางเข้ามา หอด้านหน้าแทงกอาไปหอด้าหลังแทงกันไปเสียบหมดไม่มีการหวั่นไหวแม้กระยับปากก็ไม่ได้แทงปากแทงจม,มุกแทงหมดแทงทุกร่างกายแล้วสัตว์นรกที่อยู่ในเวจีจะมองเห็นกระดูกแดงคล้ายกับคล้ายคล้ายกับเหล็กที่เผาสุกดีแล้วมีความร้อนมากมีความเจ็บมากหวั่นไหวก็ไม่ได้มีทุกเวนาอย่างหนัก การลงอเวจีมาหานรอกอยางต่ำก็ใช้เวลาหนึ่งกับเรือไม่ใช่นั้นก็ใช้เวลาหนึ่งพุทธันดรอ,อย่างน้อยนะอย่างน้อยต้องใช้เวลาหนึ่งพุทธันดรพุทธันดรหมายความว่าหลังจาออกพระเจ้าอนิจิภัณ์แล้วจนกว่าพระเจ้าอีกองค์หนึ่งจะเกิดขึ้นมาใหม่ในระหว่างนั้นเร็วหนึ่งพุทธันดร เป็นการใช้เวลาที่นับนับจะนวนเป็นล้านล้านปีไม่ใช่ปีสองปีสัตว์จะต้องถวายทุกเยราอย่างนั้นอย่างหนักฉ่นบรรดาท่านชายกทัก้งหลายท่าญาติโยมพุทธบริษัทจงระมัดระวังเรื่องนี้ว่าให้มากแต่ส่วนใหญ่จริงๆอาตมานั่งนับตั้งแต่เป็นพระเล็กๆพระรุ่นแรก มาจนกระทั่งเป็นพระแก่ก็มองเห็นสภาพเป็นอย่างนั้นตลอดมาทั้งนี้เว้นไว้แต่วัดท่าสงจะไม่ใช่วัดเดียวนะก็มีหลายวัดที่จะว่าท่านมีความรู้ทั้งพ่อวัดน,นั้นท่านมีความรู้ท่านแนะนำทายกท่านให้มีความเข้าใจเขาก็ไม่ทำกัน <c oughs> เขาก็ละเขาก็เว้นอย่างที่ก็มีมาก แล้วก็มีมากกว่านั้นก็คือว่าท่านที่ไม่มีความรู้พอพระกลับเสร็จทายกก็ต่างคนต่างยกพาเสร็จต้องกินของดีๆเลือกไแล้วของอย่างไหนมันดีมากชอบใจกินอถวายโพธรูปของอย่างไหนดีมากถวายพะพธรูปถวายไว้เพื่อตนกินเอง ถ้าอย่างนี้ท่านยังไม่ต้องเกิดเป็นเปรตจะต้องลงอเวจีมหานร,รกก่อนพอาอกจากเวจีมหานร,รกแรกก็ผ่านรกสี่ขุมต่อไปก็ชำระดีบาปไปทุกๆขุมต่อมาจึงจะมาเป็นเปรตนี่ระบรรดายาโยพุบวิษัตถึงเราของที่ขอจากพระก็เหมือนกัน ของสิ่งนี้ผมขอจากพระแล้วแต่ต้องสังเกตด,ดูว่าพระทา่านยังชอบอยู่หรือเปล่าถ้าทางที่ดีเราไม่ขอเลยดีกว่าเราอยู่บ้านเรากินอะไรเราไปที่วัดเวลาใส่บาตรเอาข้าวใส่เอาแกงใส่เขาอยักไว้หน่อยหนึ่งส่วนนั้นเป็นของพระส่วนนี้เป็นของเรากินของเราดีกว่า นือว่าถ้าบังเอิญของมันเหลือจริงๆถ้าท่านไม่มีความต้องการถ้าท่านก็บอกว่าโยมของที่ตั้งอยู่บนเตียงนั้นบรน,นอสง์นะอาตมาเลิกฉันแล้วไม่ต้องการแล้วยมมรับทานได้อย่ายวนี้รับทานได้ระบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายเราพูดั้งกดกุ้มันความชั่วแต่คนที่ทําความชั่วในบรรดาทถ้พุทธบริษัท ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องลงมารกเสมอไปถ้าเราเป็นคนฉลาดถ้าบาังเอิญบาปทั้งหลายที่ทำมาแล้วมันบาปแล้วพระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าจงอย่าตามนึกถึงความชั่วที่ทำมาแล้วคือบาปบาปแปลว่าชั่ว <c oughs> ให้นึกถึงแต่ความดีเราจะตั้งตนใหม่ พอหลังจากนี้ไปขึ้นจิตวศินห้าข้อคือหนึ่งปานาธิบาตไม่ฆ่าสัตว์สองทินาจันราไม่รักทรัพย์สามกาเมสไม่ช้าจา์เราไม่พูดเราไม่ทําความชั่วคือไม่ละเมิดสามีพัญญาของใครสี่มุสาวาทเราไม่โกหกห้าสุรามีไรเราไม่ดื่มชิ้นห้าข้อนี้ตั้งใจรักษาให้แข็งครัด ไอสัตว์จริงๆถ้าเราไม่ฆ่าเราก็มีชีวิตอยู่ได้ถ้าอยากอยาก,อยากกินเนื้อสัตว์เราก็ไปซื้อเนื้อมาเขาฆ่าแล้วเราไม่เร,ไมเราไม่บาปถ้าอยากกินหมูก็ไม่ไมต้องฆ่าหมูเราก็ไปซื้อหมูมาถ้าอยากกินปลาก็เราก็ไปซื้อปลามาถ้ามันไม่มีสตางค์จริงๆกอตำน้ำพริกเผาหรือน้ำพริกสดก็ได้ เอาผักมาจิ้มกินเขากินเจกันยังไงเขาจะสามารถอยู่ได้เราก็อยู่ได้เหมือนกันชีวิตไม่มีความจําเป็นต้องไปฆ่าสัตว์เขาถือมังสวิรัติชอบกินเจกันเขามีความอ้วนทีผองใสแล้วก็สามารถจะทรงตัวอย่างเขาได้แต่ว่าไม่ต้องถึงขั้นอธิฐานว่าจะกินเจถ้าเรามีเนื้อเราจะกินเนื้อ เรามีหมูเราจะกินหมูเรามีปลาเราจะกินปลาถ้ามันไม่มีเราจะซื้อถ้าตังซื้อไม่มีเราจะอดกินแกงเลียงก็ได้กินผักต้มกับน้ําพริกก็ได้กินผักต้มหรือผักดิบกับปลาก็ได้ตามใจชอบอาหารที่พึงทำได้โดยไม่ต้องอาศัยเนื้อสัตว์มีทมเีไป เขากินได้เราก็กินได้นี่ข้ออทินาทานจงเห็นใจชาวบ้านเห็นใจตัวเองว่าทรัพย์สินของเราเองน่ะเราไม่ต้องการในะครับมายือ้อแย่งมาลักขโมยเราก็ไม่ควรจะรักขโมยเขาไม่ควรจะยื้อแย่งเขาไม่ควรจะคดโกงเขาเราเว้นมันไม่ดีนี่กาเมสมิชาจารลูกเขามียเขาผัวเขา ไม่ว่าของใครเขาเปนจะของเขาถือสิทธิมีความรักแล้วก็ยับยัง้งไว้ซสก่อนเราไม่ยอมละเมิดสิทธิความรักของบุคคลอื่นอดใจมันไม่ตายหรอกอดใจไว้ถ้ามันมีความจำเป็นก็ซ่องมีไปซ่องก็แล้วกันถ้ากลัวเป็นโรคก,ก็ใช้ถุงยางหมดเรื่องของเราไป ท่านี้มาข้อมูลสาวาทคนที่พูดไม่ความไม่จริงกับเราแล้วเราไม่ชอบเราชอบคนพูดตรงไปตรงมาชั้นใดใครโกหกเราเกลียดถ้านได้มาดูใจของคนอื่นว่าทาเราพูดตรงไปตรงมาเขาก็คงชอบใครเราไปโกหกเขาเขาก็เกลียดสิ่งใดที่เขาเกลียดมันเป็นการสร้างศัตรู เป็นเหตุได้ไม่หายไปมีแต่ศัตรูคนเรามีศัตรูมากก็มีความทุกมากมีความเดือดร้อนมากมีศัตรูน้อยก็มีความเดือดร้อนน้อยไม่มีศัตรูเลยมีความสุข <c oughs> ฉะนั้นเราจรึงไม่ควรจะมีศัตรูเพราะเรื่องนี้เพราะเรื่องพูดถ้ามีเรื่องจะพูดตามความเป็นจริงก็พูดตามความเป็นจริง ถ้าไม่มีเรื่องเราก็ไม่พูดเราไม่โกหกใครเนี่ยมาสุราในเมรัยไอสุราในเมรัยที่บรรดาท่านผู้บริสัทธ์ย่านตันเมาใฮ้เมรัยน้ำขาวให้เมรัยขอที่กลั่นแล้วเขาเรียกสุรามันเมาเราไม่ดื่มเป็นอย่างการดื่มโุราในเมรัยเราไม่ตายเราเดื่มโุราเราก็ต้องการเป็นคนบ้าคนเมามีสภาพคล้ายคนบ้า แต่คนไม่มามีสภาพเหมือนคนดีแล้วพอ,อสินธหัประการนี้เราจะไม่ละเมิดจกเว้นาบาปเก่าๆเราเลยมันเสียต่อไปก็ตั้งใจคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจต่อไปก็คิดว่าชีวิตนี้เราไม่เช่ามันก็ตายเราจะสร้างเฉพาะความดีคือคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ถ้ามีสิ้นห้าบริสุทธิ์เราคิดไว้เสมอว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันเต็มด้วยความทุกข์มีความวุ่นวายมีชีวิตอยู่ไม่นานก็ตายเราเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นผมไม่ช้าก,ก็จุดติต้องชั้นตำระนี่ของบาปเราไม่เอาเราต้องการพระนิพพานรูปเดียวตัดสินใจไว้าโดยเฉพาะว่าขึ้นที่ร่างกายเร็วๆอย่างนี้เราไม่ต้องการมาอีกเราต้องการพระนิพพานจุดเดียวท่านนิรันดร์ท่านพุทธไิษัต ตั้งใจไว้แล้วก็ทําให้ได้เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบรยษัททั้ายลายขึ้นชื่อว่ากฏขึ้กรรมความชั่วต่างๆที่ทํามาแล้วมันจะตามให้ผลไม่ได้เราก็จะกลับกลายเป็นคนดีอย่างเลวที่สุดเาตายจากความเป็นคนก็ไปเทวดาวเป็นนางฟ้าอย่างกลางก็เป็พรมอย่างดีที่สุดปนิพพานอรบ,นนนนนบรรดาบรรนพระตวายัททุกท่านการเวลาหมดแล้วขอลาก่เนขาความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนาบางคนสมบูรณ์ผลผล จงมีเดวบรดา,ดาตามพทธเจาสาวทุกชนท่านผู้อ่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี